สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ นางฟ้านะคะ จะมาพูดถึงไอ้เงิบศักดิ์สักหน่อยนะคะ จำได้ไหมคะ เมื่อคืนนี้ลุงได้ออกมาพูดนะ ลุงโมโหมากๆ โมโหสิคะ ใครจะไม่โมโหบ้างอะ ไปด่าครอบครัวเขา ไปเหยียดหยามป้าแตน เหยียดหยามไม่พอนะคะ ไปบูลลี่ป้าแตน ไปบูลลี่ลูกนะคะ น้องน้ำมนต์กับน้องโอม ไปว่าเขาเป็นตุ๊ดเป็นแต๋ว พ่อแม่มึงตายไอ้เงิบ นะ ทีนี้เราโหยกลัวหำปิดเลยนะ บอกว่า ลุงพลขู่นะคะ ลุงพลข่มขู่คุกคามผมนะคะ นะ คุกคามผมนะครับ นะ เดี๋ยวผมไม่ปลอดภัยแน่เลย ผมถูกคุกคาม ผมจะไปแจ้งความก่อนนะ เนี่ยวันที่สามอ่ะ พวกมันน่ะเตรียมตัวมาข่มขู่ผมแล้ว นะ เหรอ เขาไม่ได้ว่า เขาไม่ได้ไปแอบนะเว้ย เขาพูดตรงๆนี่แหละ เจอกันไง ก็มึงไปร้องเรียนเขา มึงก็ต้องเจอเขาสิ ทำไมอ่ะ ฮะ ที่เวลามึงไปดูถูกเหยียดหยามเขา มึงไปบอกว่าจะไม่ให้มีที่ยืนอยู่ในสกล ถ้ากูยังมีชีวิตอยู่ ถ้ากูยังเหยียบพื้นดินที่สกลนครอยู่เนี่ย มึงจะไม่มีสิทธิ์ มึงจะไม่มีที่ยืนในสังคม มึงจะไม่มีที่ยืน อย่างนี้เหรอ มึงเขาเรียกว่ามึงอะจองล้างจองผลาญไอ้ควาย ฮะ กูถามมึงหน่อย ลุงพลไปขี้บนหัวมึงอะ มึงถึงได้ออกมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีครอบครัวเขา มึงเล่นถึงโคตรเง่าตระกูลเขา ไอ้เหี้ย ลุงพลเขายังไม่เคยด่าโคตรเง่าตระกูลมึงเลย แต่กูจะด่ามึงอะนะ จริงๆนะ พวกกูอะสายฟาดจริง แต่กูไม่เคยเหยียบย่ำโคตรพ่อโคตรแม่มึง แล้วก็ลูกเมียของมึง กูไม่เคย เพราะพวกกูมีศักดิ์ศรีพอ ไอ้ควาย ไม่เหมือนมึงหรอกนะ มึงไอ้หน้าตัวเมีย มันไม่ใช่ผู้ชายจริง คนอย่างมึงไอ้เงิบ แหม พอลุงพลก็บอกมึงมาสิ กูเตรียมพร้อมรอมึงเต็มที่วันที่สาม แค่นี้ มึงว่าลุงพลไปคุกคามมึงตรงไหน เขาไปคุกคามอะไรมึง เนี่ย ตอนนี้มีแต่มึงเนี่ยคุกคามเขา ไปร้องเรียนหาโคตรหาพ่อหาแม่มึงเหรอ กูถามมึงแค่นี้ นะ มึงไปบอกว่าน้องน้ำมนต์กับน้องโอมเป็นตุ๊ดเป็นแต๋ว มึงระวังลูกมึงให้ดีแล้วกัน ไอ้หน้าเหี้ย นะ มึงไปรอดูลูกมึงก็แล้วกัน ว่าลูกมึงอ่ะ ผลกรรมที่มึงกรรมก่อไว้เนี่ย มันจะไปเกิดกับครอบครัวของมึงกับลูกของมึง มึงจำใส่กระบาลไว้ด้วย สิ่งที่มึงมาเหยียบย่ำกับเด็กสองคนนี้ นะ ใครมั่งวะ จะไม่พอใจนะคะ เอฟ ซี ไปด่าโคตรเง่าสักหลาดของลุงพล ไปเหยียบย่ำป้าแตน ไปเหยียบย่ำศักดิ์ศรีลูกชายทั้งสองคน แล้วมิหนำซ้ำนะคะ เอฟ ซี มันยังนะคะไปร้องเรียน แจ้งที่จะทำลายองค์ปู่ปริจิตรทั้งๆที่องค์ปู่ปริจิตรนะคะ ประทับอยู่ในที่ที่ของลุงกับป้าเป็นคนซื้อแถมมีโฉนด เป็นตัวเป็นตนมีโฉนดมีใบโฉนดพร้อมทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แต่ไอ้หมาตัวเหี้ยตัวเนี้ย มันออกมาเหยียบย่ำ มันสมควรไหมคะถามว่าถามว่ามันสมควรไหมเออ ใช่ไหมคะ มันสมควรหรือเปล่ามันสมควรที่จะให้ลุงออกมาตอบโต้ไหม ใช่ไหมคะ เอฟ ซี มันเกินความเป็นคนไปไอ้คนประเภทนี้มันต้องเอาให้หนักๆนะคะ เอฟ ซี ลุงพลก็ไม่ไปทำอะไรมึงหรอกนะเขาก็แค่ไปยืนมองหน้ามึงเฉยๆว่าในการที่มึงออกไปร้องเรียนไร้สาระทุกเรื่องเนี่ย สากกระเบือยันเรือรบมึงก็พอกับอียานี่ควายมึงก็ไปนั่งร้องเรียนเขา วันที่สามแหมโอ้ยช่วยผมด้วยครับผมถูกคุกคามไม่ปลอดภัยกับตัวผมนะครับมันไม่ปลอดภัยกับตัวผมเลยผมถูกคุกคามผมจะไปแจ้งความไว้ก่อนนะเผื่อว่าถ้ามันมาเนี่ยตำรวจจะได้มีหลักฐานทุยไอ้ควายหน้าสัตว์ แค่นี้แม่งกลัวเว้ยเหี้ย นะ ตอนทำกับคนอื่นแม่งไม่กลัว แต่เวลาเขาย้อนสอนมาหาโอ้โห หำนี่เต้นเต้นเต้นเลยนะ มึงไปด่าครอบครัวเขาหนักหนาสาหัส นะที่มึงไปข่มขู่ลุงพลเนี่ย ไม่ให้มีที่ยืนตราบใดที่มึงยังอยู่ในสกลนครไอ้ควายมึงยังพูดได้เลยนะลุงพลก็เลยบอกว่าวันที่สามเจอกันนะเจอกับชัยพลวิภาเตรียมต้อนรับมึงอย่างดีโอเคไหมล่ะเงิบ นะ นะ นะเขตวานรนิวาสเนี่ยเจอกันนะเจอกันเลย เออเดี๋ยวจะไปรอรับมึงเนี่ย นะพามึงไปเลี้ยงข้าวนะและเดี๋ยวกูจะเอาเอ่อซาลิไนเอ่ออะไรนะยาอะไรนะกำลังดังๆอ่ะ นะ เออเอาให้มึงกิน เออ เวลาทำกับคนอื่นเขาไม่คิด นะพอลุงหันมาตอบโต้โอ้โหร้อนใหญ่เลยอะร้อนใหญ่ผมถูกคุกคามผมถูกคุกคามผมต้องป้องกันตัวเองเพราะผมไม่รู้ว่าตอนนี้นะมันแบ่งเป็นสองฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะไปรอผมตรงนั้นอีกฝ่ายหนึ่งมารอผมตรงนี้เพื่อที่จะทำร้ายผมผมต้องเตรียมพร้อมทุกอย่างเพื่อเรียกศักดิ์ศรีของผมผมจะต้องทำทุกอย่างเพราะว่ามันทำร้ายผม โอ๊ยผมกลัวจังอีควายก็ให้มันแน่เถอะ ให้มันกลัวจริงเถอะ นะคนอย่างมึงนี่กูเกิดมาชาตินี้นะกูก็เพิ่งจะเห็นคนเหี้ยๆอย่างมึงเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะลุงพลเห็นหรอกกูนี่ เพิ่งจะเคยเห็น ผู้ชายหน้าตัวเมียแล้วก็เหี้ยเหมือนมึงเนี่ยกูไม่เคยเจอเว้ย นะไอ้นรกมาเกิด ทำร้ายทำลายเขา นะแล้วกูฝากบอกเลยนะอีพวกตอแหลทั้งหลายที่อยู่ฝั่งเดียว เป็น เอฟ ซี พอตอเนี่ย แต่มึงยังยืนข้างฝั่งของไอ้เหี้ยตัวนี้นะกูถือว่าพวกมึงนะไม่ใช่ฝั่งพอตอฝั่งลุงพลจำใส่สมองไว้ด้วย พวกมึงทำให้เขาไปเหยียบย่ำลุงพลสัตว์ เหยียบลุงพลป้าแตนพวกเหี้ยอย่างพวกมึงมันเคยออกมาปกป้องไหม ฮะให้เขาไม่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีให้เขาไม่เหยียบย่ำเนี่ยดูอีเหี้ยยานนี่อีดอกกระทือเนี่ย เห็นไหมมันออกมานั่งด่าเนี่ย ไอ้เงิบศักดิ์เนี่ยมันออกมาด่าเนี่ย กูถามว่าหมาตัวไหนที่ออกมาปกป้องมั่ง เหี้ย มีแต่ไปเข้าข้างเขาไปพูดเขางูนี่อย่างนั้นมันนี่อย่างงี้ ทนายทนายทุย เหี้ย กูละงึด งึดไอ้พวกฝั่งเดียวกันนี่ไม่มีสมองนี่แหละ กูจะบอกให้กูไม่เคยถือเลยมึงอยู่ฝั่งเดียวกับกูกูจะบอกให้ สิ่งที่มึงพูดไปสิ่งที่มึงทำไปเนี่ยมึงจะต้องบาปเวร นะมึงเห็นชัยพลไหมถูกกระทำย่ำยีขนาดไหน แต่พวกมึงยังไปเอออกับพวกมันเหี้ย ถามแค่นี้ นะดูไอ้หน้าเหี้ยสินะไอ้เงิบศักดิ์เนี่ยมันโคตรชั่วขนาดไหนเห็นหรือเปล่า ฮะ กูอยู่ใกล้ๆนะกูจะเอากรรไกรนะตัดควยมึงเลยนะไอ้เงิบศักดิ์ไอ้เหี้ย อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ค่ะฝากผลิตภัณฑ์ฝากโปรนะคะโปรเจกต์ของบอสนาทีเราด้วยนะคะช่วยกันสนับสนุนสินค้านะคะตอนนี้หมามันกำลังนะคะหมามันกำลังรุ่มร้อนอิจฉาเรื่องโปรโมชั่นนะคะ ช่วยกันสนับสนุนกันเข้ามานะคะ โทรไปที่แอดมินได้เลยนะคะ เอฟ ซี หนึ่งพัน กล่องนะคะ มี สมนาคุณหนึ่งชิ้นซื้อหนึ่งชิ้นแถมหนึ่งชิ้นสมนาคุณนะคะจากบอสนาทีด้วยนะคะ นะคะฝากสั่งเยอะๆเลยนะคะเอาให้กระจายไปเลยนะคะ เอฟ ซี สงสารลุงพลสงสารครอบครัวลุงพลนะคะ ถึงจะมีเงินถึงไม่ได้รวยล้นฟ้าแต่ถูกกระทำย่ำยีขนาดนี้เนี่ย ถ้าคนที่คิดว่าตัวเองเป็น เอฟ ซี พอตอจริงๆเนี่ยมึงจะนั่ง มุดอยู่ในกระโปรงได้เหรอกูถามเนี่ยให้คนอื่นเอาคนที่เหี้ยน่ะไปอยู่ในช่องมึงแล้วมาด่าลุงกับป้าทุย นะคะขอบคุณ เอฟ ซี มากนะคะฝากผลิตภัณฑ์ของลุงพลป้าแตนด้วยนะคะนะคะฝากนะคะโปรเจกต์ของบอสนาทีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ